สวัสดีจ้า นกจ้า พ้อกันอีกแล้วเนาะจ้า มื้อนี้กะสิมาเอ็ดข้าวผัดกุ้งจ้า เมนูง่ายๆ จ้า วัตถุดิบของเฮาก็มีกุ้งจ้า กระเทียมจ้า แครอท แล้วก็หอมจ้า มีถั่วพีจ้า ใส่กระเทียมลงไปเลยจ้า ตามด้วยกุ้งจ้า พอกุ้งสุก เฮาก็สิใส่ถั่วพีลงไปเลยจ้า ใส่แครอทจ้า สิมาใส่รสดีจ้า เกลือจ้า ซอสปรุงรสฝาเขียวจ้า น้ำมันหอยจ้า แล้วก็พริกไทยจ้า ปรุงรสตามใจชอบเลยจ้า แล้วเราก็ใส่ข้าวลงไปเลยจ้า เราก็สิมาเติมซีอิ๊วดำจักหน่อยจ้า ข้าวผัดกุ้งของเฮาก็พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า เสิร์ฟพร้อมพริกน้ำปลาจ้า แซ่บๆ จ้า